ครับไหวไหมอาจารย์พันเท่าไหร่นะเกีย1,300เท่าไหร่เชียว1,395อยู่ที่4ครับไม่ผ่านอาจารย์กลับไป อยู่ที่ประปาเหมือนเดิมพร้อม ตบมือครับผู้ชมเริ่มทำการแข่งขันครับลูกเดินเท้า ติตะฉับเข้าให้ นี่แหละครับอาจารย์จุกยังมีชีวิตอยู่ครับบางท่านคิดว่าตายไปแล้วยังอยู่ครับ อาจารย์สมศักดิ์จูชื่นทีแรกดีครับทีสองเริ่มออกนอกวงแล้วครับ ชุดนี้จะเป็นตะกร้อบวกตลกครับ เฮฮาปาร์ตี้เฮ้ยเฮ้ยจับตาดูหมายเลขหนึ่งตะกร้อเงินล้านสีรัตน์จูชื่น โค้งหลังกลับนะ เอาละทิตะ นี่นะครับไฟสาวใจจริงนะครับ15คะแนนผมอยากให้ชุดนี้เข้ารอบผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมครับจะได้มีน้ำใช้กัน เพราะว่าถ้าชุดนี้ตกรอบจะสั่งตัดประปาทันทีครับ บอกไว้ก่อน เอาละมึง ไหลอย่าเข้าไปทิศ ตีตะ ดูครับผู้ชมไหลสี่นัด ตีตะโอ้โหนี่สิ่งร้ายจากแม่ฮ่องสอนผู้ชมหมายเลข5หลับตาปีเลยพ่อลืมตาที่พ่อ สีตะ เรียบร้อย